ข้อมูลยอดขายรถยนต์ในประเทศออสเตรเลีย เดือนมีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด มีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งแสนห้าพัน คัน หากเทียบช่วงเดียวกันกับปีก่อน ถือว่ามีการเติบโตมากขึ้น ยี่สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีทิศทางที่ดีขึ้นจากการฟื้นตัวของสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยในเดือนมกราคม มียอดขาย เจ็ดหมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบหก คัน เดือนกุมภาพันธ์ แปดหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คัน และเดือนมีนาคมทะลุ หนึ่งแสน คัน ค่ายรถที่มียอดจำหน่ายมากที่สุด อันดับหนึ่งได้แก่โตโยต้า อันดับสองและสามจะเป็น Mazda และ Hyundai ตามลำดับ ที่น่าสนใจคือยอดขายจากค่ายรถยนต์ เอ็ม จี ติดท็อป สิบ เป็นเดือนที่สองติดต่อกันแล้วนะครับสำหรับยอดขายรถปิกอัพ เดือนมีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ในออสเตรเลีย กลุ่มกระบะที่มีการจำหน่ายทั้งขับสองและขับสี่ อันดับหนึ่งได้แก่ Toyota Hilux ห้าพันสามร้อยสิบเก้า คัน สมกับเป็นแชมป์ยอดขายอันดับหนึ่งในแดนจิงโจ้ ห้า ปีซ้อน อันดับสองคือ Ford Ranger สามพันเก้าร้อยแปดสิบสาม คัน อันดับสาม Mitsubishi Triton สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง คัน ซึ่งสามารถแซงกลับตำแหน่งเดิมได้สำเร็จ ส่งผลให้ Isuzu D-Max ตกลงไปอยู่อันดับสี่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ คัน ส่วนอันดับห้าจะเป็น Mazda บี ที ห้าสิบ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบหก คัน อันดับหก Nissan Navara หนึ่งพันสามสิบหก คัน อันดับเจ็ด Volkswagen Amarok เจ็ดร้อยแปด คัน อันดับแปด Great Wall Street เจ็ดสิบเจ็ด คัน และอันดับเก้า Mercedes-Benz S-Class จำนวน หก คัน ในด้านปิกอัพที่มีการจำหน่ายเฉพาะขับสี่ จะมีตัวเลขและอันดับดังนี้ครับ ยอดขายกระบะขับเคลื่อนสองล้อ สาม อันดับแรกได้แก่ Toyota Hilux หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด คัน Isuzu D-Max หกร้อยห้าสิบหก คัน และ Ford Ranger สองร้อยเจ็ดสิบสาม คัน ส่วนยอดขายกระบะขับเคลื่อนสี่ล้อ สาม อันดับแรกได้แก่ Toyota Hilux สี่พันหกสิบแปด คัน Ford Ranger สามพันเจ็ดร้อยสิบ คัน และ Mitsubishi Triton สองพันสองร้อยยี่สิบสาม คันครับ